สามนาทีเลย ดังนั้นนะคะ คลิปนี้ก็คือจะเห็นบรรยากาศนะคะของร้านร้านนี้นะคะ เป็นร้านประจำที่บ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภาธุระกันอยู่ตรงนั้นพอดีนะคะ ก็เลยต้องได้แวะทานข้าวก่อนค่ะเขียงก็มีพริกมีมะระค่ะที่ชอบนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ กับอาหารเช้าของค่ะ เอราวัณนากลางนะคะ แล้วก็หนองบัวลำพูก่อนที่จะขึ้นผ่านเขาไปหาเขาภูพาน แล้วก็ถ้าได้มาแถวแถวนี้นะคะ ก็อำเภอนากลางค่ะ ไปทางเส้นอุดรเนาะนะคะ ก็จะผ่านอำเภอนากลางธุระกันอยู่ตรงนั้นพอดีนะคะ ก็เลยต้องได้แวะทานข้าวก่อนค่ะ สามนาทีเลย ดังนั้นนะคะ คลิปนี้ก็คือจะเห็นบรรยากาศนะคะของร้านร้านนี้นะคะ เป็นร้านประจำที่บ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภาค่อยขึ้นไปถึงอุดรนะคะ แต่ไปไม่ถึงอุดรค่ะวันนี้นะคะ จะไปอยู่แค่หนองบัวลำพูค่ะนะคะ เพราะว่าเรามีนะคะ ก็มารับประทานอาหารก่อนค่ะ กับอาหารเช้าวัน เพราะว่าอาหารการทานหลากหลาย แล้วก็แบบคลาสสิกเลยค่ะ <laughs> เป็นธรรมชาติค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ชมในนะคะ เวลาที่เราไปอุดรก็จะได้มาแวะทานข้าวร้านนี้นะคะ เพราะว่าอาหารการทานหลากหลาย แล้วก็แบบคลาสสิกเลยค่ะ <laughs> เป็นธรรมชาติค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ชมในเราวันนี้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะนะคะ สดร้อนๆคล่องคอค่ะ ไก่มะระนะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ รวมเลยค่ะนะคะ ตักใส่รวมกันเลยลงไปในถ้วยนี้เลยค่ะนะคะ เครื่องกับนะคะ เครื่องนี้บ้านคุณพันทิพย์นะคะ ก็จะทานก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะนะคะ ซึ่งทานประจำนะคะ ซึ่งทานประจำเลยการกินก่อนค่ะ กับร้านร้านนี้ค่ะ ซึ่งรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะนะคะนะคะ เวลาที่เราไปอุดรก็จะได้มาแวะทานข้าวร้านนี้นะคะ บรรยากาศนาอ้อยค่ะ บ้านคุณพันทิพย์นะคะ ขอบคุณกับการรับชมคลิปนี้นะคะ ให้ชมค่ะ เข้ากับบรรยากาศของการเดินทางในเช้าธุระกันอยู่ตรงนั้นพอดีนะคะ ก็เลยต้องได้แวะทานข้าวก่อนค่ะ กับการเดินทางในวันนี้ค่ะนะคะ ซึ่งเราจะไปทำธุระกันเนาะนะคะ ก็แวะทานก่อนค่ะ ซึ่งเป็นร้านประจำค่ะ การกินก่อนค่ะ กับร้านร้านนี้ค่ะ ซึ่งรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็จะแวะค่ะ อ้อลืมบอกไปนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เจ้าของร้านนะคะ น่ารักมากค่ะนะคะ เห็นเราก็แบบว่าจำได้แล้วก็ทักทายนะคะ ในตอนเช้าค่ะ ซึ่งต้องขอบอกตามตรงนะคะว่าคลิปนี้ค่ะก็คือไม่ได้การที่จะได้แบบว่าทำการตัดต่ออะไร การกินก่อนค่ะ กับร้านร้านนี้ค่ะ ซึ่งรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะนะคะ ค่อยขึ้นไปถึงอุดรนะคะ แต่ไปไม่ถึงอุดรค่ะวันนี้นะคะ จะไปอยู่แค่หนองบัวลำพูค่ะนะคะ เพราะว่าเรามีการกินก่อนค่ะ กับร้านร้านนี้ค่ะ ซึ่งรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะนะคะ กับการเดินทางในวันนี้ค่ะนะคะ ซึ่งเราจะไปทำธุระกันเนาะนะคะ ก็แวะทานก่อนค่ะ ซึ่งเป็นร้านประจำค่ะค่ะ เอราวัณนากลางนะคะ แล้วก็หนองบัวลำพู ก่อนที่จะขึ้น ผ่านเขาไป หาเขาภูพาน แล้วก็วันนี้เลยค่ะนะคะ กับการได้มาเจอมาเจอกัน หรือว่าการเดินทางที่เราจะไปไหนมาไหนเนาะนะคะ ก็จะต้อง ทานอาหารเกี่ยงก็มีพริกมีมะระค่ะที่ชอบนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ กับอาหารเช้าของถ้าได้มาแถวแถวนี้นะคะ ก็อำเภอนากลางค่ะ ไปทางเส้นอุดรเนาะนะคะ ก็ จะผ่านอำเภอนากลางการกินก่อนค่ะ กับร้านร้านนี้ค่ะ ซึ่งรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะนะคะ กับการเดินทางในวันนี้ค่ะนะคะ ซึ่งเราจะไปทำธุระกันเนาะนะคะ ก็แวะทานก่อนค่ะ ซึ่งเป็นร้านประจำค่ะ มากมายนะคะ เพราะว่าเป็น แบบธรรมชาติให้เห็นไปเลยค่ะ เพราะว่าขอบคุณนะคะกับพ่อบ้านนะคะ กับการถ่ายคลิปให้นะคะ ยาวมาเลยนะคะ จนถึงมากมายนะคะ เพราะว่าเป็น แบบธรรมชาติให้เห็นไปเลยค่ะ เพราะว่าขอบคุณนะคะกับพ่อบ้านนะคะ กับการถ่ายคลิปให้นะคะ ยาวมาเลยนะคะ จนถึงอ่านมานี่รู้จักนะคะ แล้วก็จะทานอยู่ประจำเลยค่ะนะคะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะ ที่ได้รู้จักกันมาก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็มารับประทานอาหารก่อนค่ะ กับอาหารเช้าวันเราวันนี้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะนะคะ สดร้อนๆคล่องคอค่ะ ค่อยขึ้นไปถึงอุดรนะคะ แต่ไปไม่ถึงอุดรค่ะวันนี้นะคะ จะไปอยู่แค่หนองบัวลำพูค่ะนะคะ เพราะว่าเรามีสามนาทีเลย ดังนั้นนะคะ คลิปนี้ก็คือจะเห็นบรรยากาศนะคะ ของร้านร้านนี้นะคะ เป็นร้านประจำที่บ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภา ค่อยขึ้นไปถึงอุดรนะคะ แต่ไปไม่ถึงอุดรค่ะวันนี้นะคะ จะไปอยู่แค่หนองบัวลำพูค่ะนะคะ เพราะว่าเรามีเกี่ยงก็มีพริกมีมะระค่ะที่ชอบนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ กับอาหารเช้าของถ้าได้มาแถวแถวนี้นะคะ ก็อำเภอนากลางค่ะ ไปทางเส้นอุดรเนาะนะคะ ก็ จะผ่านอำเภอนากลาง การที่แบบว่าทักทายในภาพนิ่งเนาะนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ตั้งมาโอ้นานแล้วเนาะนะคะ บ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภานี่ก็คือผ่านไปผ่านเราวันนี้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะนะคะ สดร้อนๆคล่องคอค่ะ การกินก่อนค่ะ กับร้านร้านนี้ค่ะ ซึ่งรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็จะแวะค่ะอ้อลืมบอกไปนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เจ้าของร้านนะคะน่ารักมากค่ะนะคะ เห็นเราก็แบบว่าจำได้แล้วก็ทักทาย เพราะว่าอาหารการทานหลากหลายแล้วก็แบบคลาสสิกเลยค่ะ <laughs> เป็นธรรมชาติค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ชมในนะคะ ก็มารับประทานอาหารก่อนค่ะ กับอาหารเช้าวันเที่ยงก็มีพริกมีมะระค่ะที่ชอบนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ กับอาหารเช้าของสามนาทีเลย ดังนั้นนะคะ คลิปนี้ก็คือจะเห็นบรรยากาศนะคะ ของร้านร้านนี้นะคะ เป็นร้านประจำที่บ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภามากมายนะคะ เพราะว่าเป็นแบบธรรมชาติให้เห็นไปเลยค่ะ เพราะว่าขอบคุณนะคะกับพ่อบ้านนะคะ กับการถ่ายคลิปให้นะคะ ยาวมาเลยนะคะ จนถึงถ้าได้มาแถวแถวนี้นะคะ ก็อำเภอนากลางค่ะ ไปทางเส้นอุดรเนาะนะคะ ก็จะผ่านอำเภอนากลางสามนาทีเลย ดังนั้นนะคะ คลิปนี้ก็คือจะเห็นบรรยากาศนะคะ ของร้านร้านนี้นะคะ เป็นร้านประจำที่บ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภา การกินก่อนค่ะ กับร้านร้านนี้ค่ะ ซึ่งรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะนะคะ ธุระกันอยู่ตรงนั้นพอดีนะคะ ก็เลยต้องได้แวะทานข้าวก่อนค่ะ สามนาทีเลย ดังนั้นนะคะ คลิปนี้ก็คือจะเห็นบรรยากาศนะคะ ของร้านร้านนี้นะคะ เป็นร้านประจำที่บ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภา ผ่านไปผ่านมาก็จะแวะค่ะอ้อลืมบอกไปนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เจ้าของร้านนะคะน่ารักมากค่ะนะคะ เห็นเราก็แบบว่าจำได้แล้วก็ทักทายนะคะ เวลาที่เราไปอุดรก็จะได้มาแวะทานข้าวร้านนี้แหละค่ะ ผ่านไปผ่านมาก็จะแวะค่ะอ้อลืมบอกไปนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เจ้าของร้านนะคะน่ารักมากค่ะนะคะ เห็นเราก็แบบว่าจำได้แล้วก็ทักทายมาแล้วนะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ รวมเลยค่ะนะคะ ตักใส่รวมกันเลยลงไปในถ้วยนี้เลยค่ะนะคะ เครื่องกับนะคะ เครื่อง เพราะว่าอาหารการทานหลากหลายแล้วก็แบบคลาสสิกเลยค่ะ <laughs> เป็นธรรมชาติค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ชมในการกินก่อนค่ะ กับร้านร้านนี้ค่ะ ซึ่งรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะนะคะ ธุระกันอยู่ตรงนั้นพอดีนะคะ ก็เลยต้องได้แวะทานข้าวก่อนค่ะ กับการเดินทางในวันนี้ค่ะนะคะ ซึ่งเราจะไปทำธุระกันเนาะนะคะ ก็แวะทานก่อนค่ะ ซึ่งเป็นร้านประจำค่ะ วันนี้เลยค่ะนะคะ กับการได้มาเจอมาเจอกัน หรือว่าการเดินทางที่เราจะไปไหนมาไหนเนาะนะคะ ก็จะต้อง ทานอาหารการกินก่อนค่ะ กับร้านร้านนี้ค่ะ ซึ่งรู้จักกันมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะนะคะ วันนี้เลยค่ะนะคะ กับการได้มาเจอมาเจอกัน หรือว่าการเดินทางที่เราจะไปไหนมาไหนเนาะนะคะ ก็จะต้องทานอาหารใส่มาแล้วนะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ รวมเลยค่ะนะคะ ตักใส่รวมกันเลยลงไปในถ้วยนี้เลยค่ะนะคะ เครื่องกับนะคะ เครื่องกินค่ะ เอราวัณนากลางนะคะ แล้วก็หนองบัวลำพู ก่อนที่จะขึ้นผ่านเขาไปหาเขาภูพาน แล้วก็วันนี้เลยค่ะนะคะ กับการได้มาเจอมาเจอกัน หรือว่าการเดินทางที่เราจะไปไหนมาไหนเนาะนะคะ ก็จะต้องทานอาหารนะคะ